หลั่งช้าเป็นอาการที่คนเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่สามารถถึงจุดสุดยอดได้ มีสาเหตุหลักๆมาจาก สี่ อย่างด้วยกัน หนึ่ง คืออะไรครับ คือเราทำซ้ำๆจำเจจนเบื่อ สอง ก็คือการที่เราเครียดหรือเราวิตกกังวลนั่นเอง สาม คือเส้นประสาทในน้องชายเรามันชา เพราะเราขลิบแล้วมันถูกกางเกงมานานจนเส้นมันด้านนั่นเอง สี่ คือการที่เราดื่มเหล้าดื่มเบียร์สูบกัญชากินยาต่างๆ อาจทำให้ระบบประสาทมันชาได้ วิธีแก้ไขง่ายมากครับ อาจารย์พูดรวมๆเลยนะ ก็คือเราต้องมีอารมณ์ร่วมให้มาก อารมณ์ร่วมคือเราต้องพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนสถานที่ เราพยายามใช้ประสาทสัมผัสทั้งหกของเราเข้าไป ทั้งดมกลิ่นทั้งมองทั้งได้ยินทั้งลิ้มฝีปากลิ้มรสทั้งสัมผัส เราทำทุกอย่างเพื่อให้อารมณ์มันร่วมเข้าไปเวลาเราทำแบบนั้น ถ้าอารมณ์มันร่วมอย่างดี ถึงแน่นอนครับสวรรค์ชั้นเจ็ด